ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งสี่ภาคที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนปลายเด็กทารกแรกเกิดวันนี้อยู่กับผม RAI WA เองนะครับวันนี้อยู่กับเกมEmergencyAmbulance Simulator ใช่นะครับมันเป็นเกมที่จำลองการช่วยเหลือคนผ่านรถ Ambulance ซึ่ง ผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับช่วยเหลือคนมาบ้างนะครับก็เลยแบบ สนใจเกมนี้นะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ตอบโจทย์ผมมากนะครับแต่ว่ามันก็ขัดใจผมหลายอย่างมากๆเลยเพราะว่าลองเล่นมาแล้วประมาณตาสองตานะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันขัดสมองนะครับก่อนที่จะดูคลิปนี้ถอดสมองออก นะเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับใช่คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยก็พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยจริงๆอ่ะคลิปนี้คือ สิ่งที่ขัดใจอย่างแรกเลยคือพวงมาลัยรถดูดิ แม่งแบบ ดู จังหวะนี้ครับผมดิฟเลย อุ้ย เกียร์สี่ turn เกียร์ฮะ ดูจังหวะเนี้ยดูดิโอ้โหที่เป็นร้อยล้านเอเคอร์ โอ้โห มันยัง จะถามว่าเป็นเกมที่ดีไหมก็ ดีมั้ง นะครับดีถ้า เนี่ยมันจะดีมากกว่านี้ถ้าเกิดการบังคับมัน smooth กว่านี้นะครับการบังคับมันดีกว่านี้เห็นไหม ถ้าการบังคับมันดีกว่านี้โอ้เกือบชนว้าวมากเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคุณชนรถพยาบาลนะครับเนี่ย มันลงรถได้บอกว่าอยากลงไปต่อยคนขับรถเก่งนี่มากเลยเอ้ยให้กูไปเถอะ หาเรื่องเนี่ย และเกมนี้นะครับสามารถเปิดเสียงไซเรนได้นะครับ เพิ่มความสมจริง <laughs> ความสมจริง แต่ไม่ต้องเปิดแล้วครับจริงคือเปิดไม่เปิดมันก็มีค่าเท่ากันแล้วเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่ามีค่าเท่ากันยังไงนะครับ นี่กดเคส โอ้คนเจ็บโอ้คนเจ็บหัวล้านด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดเสียงไปนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นรถข้างหน้าไหมเดี๋ยวผมลองไป แล้วก็จี้ตูด ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ มีปฏิกิริยาอะไรไหมไม่มีเลย เห็นไหมครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีได้นะเอาจริงๆเกมนี้มันสามารถเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับเด็กๆนะครับชอบในการแบบเห็นกู้ภัยในชีวิตจริงแล้วแบบอยากเป็นแต่ว่ายังเป็นไม่ได้นะครับแบบอายุยังไม่ถึงหรือว่าทางบ้านไม่หนับหนุนนะครับ อยากจะเป็นกู้ภัยอะไรเงี้ยแล้วก็หาเกมที่มันเป็นกู้ภัย เกมนี้ก็ตอบโจทย์นะถามว่าตอบโจทย์ไหมมันตอบโจทย์เลยแต่ว่า ถ้าพัฒนาให้ดีกว่านี้ ผมว่าน่าจะดีกว่านี้ อารมณ์คล้ายๆแบบ ยังไงดีอะผมจะเปรียบเทียบยังไงดีอารมณ์คล้ายๆกับ ก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยมันจะอร่อยกว่านี้ถ้ามันใส่เครื่องปรุงนี้ไปมันจะอร่อยกว่านี้เข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องเข้าใจหรอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมพูดอะไร และอีกอย่างหนึ่งเสาไฟชนแล้วไม่พัง <laughs> อันนี้ผมหงุดหงิดมาก คุณไปดูGTA อ่ะไปดู GTA เป็นตัวอย่างอ่ะ ส่วนมากอะไรที่มันเล็กๆอ่ะชนแล้วมันจะพังเว้ยแต่อันเนี้ย เห็นเสาไฟป่ะเห็นพวกป้ายไหมแม่งเล็ก เล็กกว่าไม้ขีดอ่ะ ชนทีรถโยกอ่ะ แม่งไม่พังโอ้โห อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกว่า ต้องปรับปรุงนะถ้าผู้พัฒนาผ่านมาดูนะผมสนับสนุนนะสำหรับเกมที่ช่วยเหลือคนนะฮะ คือ มันสามารถปลูกฝังให้เด็กๆได้เลยนะแบบคอยช่วยเหลือคนเงี้ยที่จริงมันก็ไม่ได้ปลูกฝังเหี้ยอะไรหรอกก็พูดไปงั้นแหละให้มัน ที่จริงมันช่วยได้นะเด็กๆที่ชอบที่จะเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่าชอบช่วยเหลือคนหรือว่าชอบที่เป็นกู้ภัยอะเล่นเกมนี้ไปมันก็ปลูกฝังได้นะแบบเอ้ยเราต้องเจอคนที่ไหนเราก็ต้องช่วยอะไรประมาณนี้ มา ส่วนเรื่องกู้ภัยเรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดใครอยาก ฟังประสบการณ์หรือว่า เกี่ยวกับอะไรส่วนตัวของผมก็ กดไลค์แล้วกันนะกดไลค์สัก10ไลค์อ่ะถ้าถึงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ไม่ถึงหรอก เพราะเกมนี้มันเป็นเกมหมาๆคงไม่มีใครดูหรอก <laughs> อันนี้ใครเป็นอะไรอ่ะ รับผู้ป่วยเหรอ อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นมีเหตุอะไรเลย อ๋อมันมีอ่าน quest แต่ผมอ่านไม่ออกแค่นั้นเองตามนั้นไป แล้วกลับโรงพยาบาล น่าเบื่อไหมเกมนี้ผมว่าน่าเบื่อนะผมยังเบื่อเลย ใครที่หลงเข้ามาดูถึงตรงนี้แสดงว่าคุณนี่ มีความอดทนสูงมากเลยนะเนี่ยจริงๆ ผมว่าผมก็จะไม่ทนกับเกมนี้แหละผมว่าจบคลิปนี้ไปผมก็ลบแหละ <laughs> เพราะเกมมันไม่มีอะไรมากเลยมันแค่มารับผู้ป่วยอย่างเงี้ย มารับผู้ป่วยมารับคนบาดเจ็บ แล้วก็ส่งโรงพยาบาล วนไปเรื่อยๆครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับเกมนี้นะแต่ถามว่าสำหรับเด็กๆเนี่ย เหมาะไหมก็เหมาะนะเพราะมันก็ ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับใช่ก็คือไปเหตุก็เป็นเหตุที่แบบ ไม่ได้มีเลือดไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเด็กๆก็สามารถเล่นได้สำหรับเกมนี้นะอันนี้ผมก็ขอแนะนำนะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับช่วยเหลือคนด้วยนะครับอาจจะ ทำให้เด็กรู้สึกว่า โตไปแล้วอยากจะเป็นพลขับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ติเลยรถไม่สามารถไต่ขอบได้ คุณเห็นไหมขอบเนี่ย ขอบเนี่ยแม่งสูงกว่าตาตุ่มผมมานิดเดียวอ่ะมันไต่ไม่ขึ้นอ่ะ และคนเจ็บเนี่ยใกล้ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยผมทำยังไงอ่ะตอนเนี้ย ผมควรทำยังไงดี เนี่ยคนเจ็บใกล้ตายอะไรอีก19 วิก็ตายอ่ะ เอ้ย เหมือนมีความหวังโอเค อะไรอ่ะมึงรีบไปไหนกันอ่ะมึงไม่เห็นรถพยาบาลจะเข้าโรงพยาบาล เฮ้ยเดี๋ยวกูตบ ตัวดิ เบรกดิมึงเบรก โอ้ถอยหลังอีกกู ส่งเคสนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้ที่เป็นข้อเสียเลยนะครับก็คือแต่ละเคสได้น้อยมาก น้อยมากนะครับแต่ละเคสนี่ได้ค่าเคสน้อยมาก มันไม่ค่อยสมดุลกับพวก มาซื้อรถนะครับเนี่ยมาซื้อรถครั้งละ 6,000 อย่างเงี้ยเนี่ย 9,000 10,000 อย่างเงี้ย โอ้ยรถตู้ลุงหนอน ถ้าทำไมเขียนว่ายูซี่วะ รถตู้ลุงหนอนกูกลายเป็นยูซี่ด้วยอะสำหรับผมนะผมเป็นคนที่เล่นเกมอะไรแล้วแบบเบื่อง่ายมากถ้ามันแบบไม่สนุกจริงๆหรือว่า มันไม่ตอบโจทย์ผมจริงๆอ่ะ ฮะหรือว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจจริงๆผมก็จะเบื่อง่ายมากๆเลย อย่างเช่นเกมนี้นะฮะผมเบื่อมากๆเลยจริงๆสมมุติว่าอ่ะ เบื่อที่ว่าค่าเคสน้อยแต่ว่ารถแพงต้องวิ่งกี่เคส แล้วก็เอาไปหักลบอย่าลืมนะเราวิ่งเคสกี่เคสเติมน้ำมันกี่ครั้งเราต้องไปลบกับค่าน้ำมันที่เราวิ่งนี้อันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับ คลิปนี้คือพูดไปงั้นแหละ พูดไปเรื่อยๆคลิปเนี้ยผมไม่ได้จะเสนออะไรทั้งนั้นอ่ะ ใช่ผมแค่ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรดีผมก็เลยหยิบเกมนี้มา แล้วก็บ่นไปเรื่อยๆนั่นแหละขอบคุณที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้ามีอะไรก็โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย see you again tomorrow.